8คู่ที่8ชายคู่ชาย ใครรู้ตัวลุกขึ้นมาเลย ถูกต้อง เพลงนี้คำร้องโดยครูศรีสวัสดิ์พิจิตรวรการกับครูเอื้อสุนทรสนามเป็นเพลงสุนทราภรณ์ ได้แก่เพลงนี้ เอ้า
ก็ลีลาพาเฮือนฝากไว้เคลา ทีเด็ดมีสักทีก็เอาเซ่ สิแล้วโลกเราถึงจะเพียงเบาหมุนเข้ามา
เป็นเพลงสุนทราภรณ์คงเคยได้ยินกันแล้วนะ
เคยครับ
เพราะว่า อุเทนพรหมมินทร์แล้วก็คุณสุเมธ คุณอั๋นภูวนาถมาร้องไว้ ก็ชื่อเพลงเริงลีลาศสนุกสนุก